ป๋อณัฐวุฒิ ลบโพสต์ต้นตอดราม่า คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ พร้อมถามกลับสองเรื่อง พระเอกดังป๋อณัฐวุฒิ สกิดใจ โพสต์ข้อความถึงประเด็นดราม่า เจ้าตัวโพสต์วิจารณ์เนื้อหาเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ที่กำลังไวรัลทั่วโซเชียลว่าเนื้อหาหยาบโลน มีการพูดถึงอวัยวะเพศหญิงจนเป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง ป๋อตัดสินใจลบโพสต์แล้วชี้แจงว่า ผมลบโพสต์แล้วนะครับ เหตุผลเดียวคือผมไม่อยากเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งใดๆ สิ่งที่ผมอยากจะพูดมีสองเรื่อง หนึ่ง ผมชื่นชมและเคารพพี่น้องเพลงหมอลำมาตลอด สาบานได้เลย ชีวิตนี้ผมไม่เคยคิดดูถูกเหยียดหยามพี่น้องหมอลำ และเรื่องชนชั้นใดๆแม้แต่นิดเดียว ถ้าอ่านในเนื้อหาที่ผมเขียน ผมพูดถึงเพลงทั่วไปครับ ผมไม่ได้พูดอะไรเลย เจาะจงเกี่ยวกับเพลงหมอลำเลย สอง พี่ๆสื่อมวลชนทั้งหลายครับ การที่พี่เอารูปผมและบทความของผมในพื้นที่ส่วนตัวของผม ไปต่อยอดรายงานข่าว โดยมีการตัดต่อรูปผมคู่กับพี่เดือนเพ็ญเด่นดวง นักร้องหมอลำ แล้วทำให้ตอนนี้สังคมเข้าใจผมผิดทั้งหมด เกิดความขัดแย้ง ทำให้เนื้อหาที่ผมจะสื่อบิดเบือนจากเจตนาของผมไปมาก ผมอยากจะถามว่าพี่จะรับผิดชอบต่อการกระทำครั้งนี้กับผมยังไงครับ ถ้าอ่านบทความของผมดีๆ ผมพูดในบริบทของเพลงทั่วไป ผมพูดในฐานะพ่อคนหนึ่งที่กังวลใจตกใจ กังวลต่อคำที่ใช้ในเพลงที่ไม่เหมาะสม มีคำหยาบอวัยวะเพศมาอยู่ในเพลง ในบทบาทของความเป็นพ่อ ผมอยากจะฝากแง่คิดไปถึงคนที่มีส่วนรับผิดชอบในการคัดกรองเนื้อหาต่างๆ ให้อยู่ในจุดที่เหมาะสม เพื่อให้เด็กได้เติบโตมาในสังคมที่ดีงาม ผมกราบขอโทษพี่น้องหมอลำและคุณเดือนเพ็ญเด่นดวง กับเรื่องเข้าใจผิดในครั้งนี้ด้วยนะครับ ผมทราบมาตั้งแต่แรกแล้วว่าคลิปมันนานมาแล้ว และผมไม่ได้พูดเจาะจงถึงเพลงสมัยนี้ ผมพูดถึงเพลงทั่วไปในปัจจุบัน ผมหวังว่าพี่ๆจะเข้าใจและให้อภัยผมในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับ ผมต้องตกเป็นจุดสนใจของการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนหลายสำนัก มีการเอารูปและข้อความจากพื้นที่ส่วนตัวของผม ไปขยายความโดยไม่ได้รับอนุญาต และทำให้เรื่องบานปลาย กลายเป็นความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ขนาดนี้ ผมหวังว่าพี่ๆสื่อจะรับผิดชอบกับการกระทำในครั้งนี้ต่อผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ